อันอันเขียนไว้แหล่น่ะ
ฝันว่าปู่เอาให้
เออให้สามหน่วยเจ้าของดึกขึ้นหน่วยหนึ่งกำเอากำหน่วยหนึ่งหน่วยหน่วยหน่วยที่สียาวอยู่ข้างซ้ายหน่วยกลมๆอยู่ข้างขวาเห็นไหม
หน่วยกลมกลมอยู่ข้างขวา
เออหน่วยกลมๆ
มือก็เป็นห้าอันกลมกลมก็สิเป็นศูนย์
มือก็เป็นหาเนาะแม่เนาะ
ก็ยังว่านี่ว่าสิซื้อศูนย์ห้าห้าศูนย์
แต่ข้างนี้เป็นยาวยาว
อืม
เป็นยาว
แต่ว่าปู่เอาให้ว่าติค่ะ
ๆมือกำหนึ่งอันนี้เจ้าของนึกถึงว่าสิใส่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ไปจั่งซี้แหล้ว
ฝันว่าปู่เอาให้ว่าซั้น
อืม
เป็นเล่นรักนี่อยู่ติ
ปู่ก็เอาเก้าใส่เนาะ
เก่าบ่
จ้ะเอาเก้าใส่ คุณแม่เพิ่นฝันดีเนาะฝันว่าปู่เอาอั่น
ตั้งแต่กี้อั่นเพิ่นก็เอาไข่เป็ดมาให้ก็ตรงเป๊ะเดะเนาะไข่เป็ดติดกันเนาะมันออกสองหนึ่งศูนย์เจ้าของเอามือไปกำโอ้มันมีมือห้านิ้วต้องเอาอั่น
บักเขือมาให้ อืม
เอาห้าศูนย์ศูนย์หยังไปซื้อมันก็ออกสองศูนย์ศูนย์อีก
อืมแต่ว่าแม่ว่าเอาบักเขือให้เนาะค่ะเนาะงวดนี้
อืม เอามื้องวดนี้เอาบักเขือให้
ปู่เอาบักเขือให้
บักเขือแหล่
บักเขือก็เป็นศูนย์ซะแล้วเนาะ
ศูนย์หน่วยกลมกลม
มือก็
กลม
เด้
เออกำเอาให้ใส่มือให้บ่คะแม่
แม่ฮับมันเออเพิ่นโยนใส่มือให้นั่น
โอ้โยนใส่มือให้
ปู่มันเหลือมือเจ้าของเลยดึกสิหน่วยหนึ่งหั้นนะ
อืม
เออ
ได้เอาหน่วยเดียว
ไปเอาหน่วยเดียวก็ได้อยู่เนาะ
ได้เอาเอาเออเอาได้หน่วยหนึ่งหน่วยหน่วยนี้บัดมือมืออัน
ได้หน่วย
หน่วยนี้เป็นบักเขือยาวบ่
หน่วยยาว เออ อันอันหน่วยข้างขวาเพิ่นกลม
เออหน่วยข้างขวาเป็นกลม
เออข้างซ้ายเป็นยาว
ข้างซ้ายเป็นยาวพี่น้องตีเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิเป็นเลขอิหยัง คุณแม่นิว่าเป็นเลขอิหยังดีคะ
คุณแม่นี่ก็ว่าเป็นเลขหนึ่งห้าศูนย์
ศูนย์โอ้แม่น
หนึ่งห้า
เพราะว่ามันยาวยาวเด้
แม่น มันยาวข้างหนึ่งแล้วก็กลมข้างหนึ่งนะคะเนาะ
แม่น มือก็เป็นห้า
มือก็เป็นห้าโอ้หนึ่งห้าศูนย์งามคือกันคุณแม่หนึ่งห้าศูนย์
เว้าให้ผู้เพิ่นขายเลขอยู่อั่น อ่อน ธ.ก.ส. วังเลาว่ามันสิบ่เป็นเลขสิบบ่ซั้น
อ่า หนึ่งห้าศูนย์
ก็บ่แน่
เพิ่นว่า
อ่า
ออกรัชกาลที่สิบ
เพราะว่าก็อยู่ในสามตัวนี้คือเก่า
มันอยู่ในสามตัวนะแม่
เออ
เราก็ตัดเล่นเอา
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์
แล้วแต
ซื้อเลขสิบ่นำอยู่ซื้อซื้อ
แต่ว่าพี่
แล้วแต่
ซื้อใส่เลขอั่น
น้องกะ
พิจารณาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาจ้า
เออ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเนาะ
แล้วแต่ดวง
ฝั่งขวามือเป็นบักเขือ
บุญไผบุญมันเนาะ
เจ้ากลม
กลม
หน่วยเขียวๆหน่วยแหล่ๆนะ
หน่วยแหล่ๆฝั่งซ้ายมือเป็นบักเขือยาวปู่เอาให้คุณแม่ว่าซั้นพี่น้อง
เออ เออ หน่วยหนึ่งเพิ่นดึกถิ้มนั่นนะหน่วยมันเหลือมือ
หน่วยดึกถิ้มบ่แม่นแล้วหน่วยดึกถิ้ม
อืม เออหน่วยดึกถิ่มบ่แม่นแล้ว
อ๋อ
พี่น้องก็ลองตีเบิ่งเด้อค่ะเนาะแต่ว่า
เพราะว่าเราถิ้มแล้วเดะ
คุณแม่นี่ตีเป็น
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์นะคะ
หนึ่งห้าศูนย์
กับ กับสองตัวด้วยนะคะ
กับสองตัวด้วยนะคะ
สองตัวด้วยนะคะ
ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเนาะงวดประจำวันที่
ที่หนึ่ง
หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดนี้นะคะ มักกะจัดขัดกระพานด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แนวทางของคุณแม่เพิ่นฝันดีนะคะ
เราก็มองเห็นเนาะมันก็เป็นปัญหาเนาะแต่ว่าที่เพิ่นให้มาเป็นพระเป็ดตรงเป๊ะ
อยู่วัดนะคะเพิ่นฝันดี หลวง
สองหน่วยติดกัน
หลวงปู่ใหญ่เพิ่นเอาให้เนาะค่ะเนาะ
ออกศูนย์ศูนย์นี่เลขเป่าอีหลีเดะเนาะ
ก็ลองเบิ่งนะคะ จ้า